ใช่ไหม
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองไป เอฟ ซี แฟนคลับสาวท้องแหล่สุขุสุคนค่ะ หลังจากที่เขาเตยลาเสร็จแล้วนะคะเขาก็ทำการเอ่อมาเช็ดหน้านะคะ
เต็ม เออกูยังไปกูหลาย
ก็รออาบน้ำนะพี่น้อง
ว่างแล้วเนี่ย
นะคะ นี่ก็เป็นผ้าเปียกที่เขาเตรียมมาเรียบร้อยค่ะ
นี่นี่เหรอน้ำหวาน
ทำการเช็ดหน้าพี่น้อง
เอาไปแม่
ไปอาบแม่
มาเบิ่งหน้าสด
ดีใจแม่
สิเป็นผู้ใดพี่น้อง
ไปเบสได้แม่เอาเธอสไปเดอร์สัน
คือไผนะคะ
โอ้ย
จะไม่เกี่ยงกันเขา
ก็อาบอยู่
กูข่าว
มันเดินทางไกลเด้ก็อาบ้
โอ ยสเมนนะสูกูก็ได้สิลุกไปกันนะฟาด
นะคะ
เซนาเซนาเข้าไป
บอเซ็ตแหมขอล่างๆเลย
ว่าหมานปันใดได้เมื่อคืนนี่ก็ได้พี่น้องค่ะ ว่าหมานปันใด ได้เศร้าบาท <laughs> ได้เศร้าบาท
โอ้ตาชาสีม่วงแบบฉ่ำเลยน่ะ
ขอบ ขอบคุณพระเอกกัน
สีก่อน
เจมบอลอภินันท์ จะ
คนที่แจกติเตอร์ตอนเช้าใช่ปะ
อืมจากหมอลำใจเกินร้อย
เออฉันว่าอยู่ที่ตอนนั้นฉันฉันมึงกับแกอยู่ศิลปินผู้ไทยเพจแกอยู่เลยแล้วแกก็ย้ายไปใช่ปะ
เออ นั่งง่ายไปใจเกินร้อย เห็นพญายกโกหุ่น
อาบน้ำ เสร็จแล้วมันบอกโทรหารีบอาบแล้วไปซื้อปิ้งไก่ไปกินบนรถเอา
เป็นห่วงฉันอย่างอยู่
เขาบอกโทรหาไม่จริง
เก๋เสือเป็นห่วงพี่อย่างนี้
นะคะทำการเช็ดหน้านะคะ เช็ดมาสะอาดแล้วเขาก็ไปอาบน้ำนะคะ เนาะ สะอ่อนเนาะ สะอ่อนหุ่นให้
คุยเสร็จแล้วฉันจะไปอาบแล้ว เออฉันสามารถทำล็อกได้
นะคะ
ห้องไหนเอาฉันฝากกระเป๋าดู
โอ้ย โอ้โห อืมนี่นะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะชีวิตหมอลำค่ะ โอ้ย ค่ะ วันนี้นะคะเจอกันที่เอ่อ อุบลราชธานีนะคะอำเภอตาลสุมนะคะ งานวันที่ เอ่อยี่สิบสามนะคะวันนี้ก็วันที่ยี่สิบสามนะคะเราก็ต้องไปทันงานประมาณ เอ่อ วันนี้นะคะ เหนื่อยมากพี่น้อง จะตั้งสามร้อยโลพี่น้องค่ะ แต่เราก็สู้นะคะ โอ้ย
จำวันนี้ได้วะ
เลขบัตรประชาชน
โอ้ย หน้าหนาวละเสียบปาก หนาวมากเมื่อคืนเนี้ย ตอนนี้ก็หนาว เดี๋ยวเขาจะไปสัมภาษณ์กันครับน้อง สัมภาษณ์แต่ละคน โอเคค่ะ เช็ดหน้าเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วแล้วพี่น้องไปเลยถ้าจะไปหาเบิงแดนเซอร์หลังจากอาบน้ำเออหลังจากเตยล่านะคะ โอเค number one น้องโยค่ะ
ตอนเช้าก็สวย
ก็น้องน้องโชคค่ะ
ช่องเพื่อน
เอาน้ำมาทางหนาดู
ช่องแผลมาปล่อยเนี่ย
น้องเมคค่ะ
ตัวมึง
น้องเมคค่ะ
ตัวไม่ยันน้องแม่น้องแม่
น้องโต๊ะ
น้องแม่เอามาเอาจบมาด้วย
เอามาปล่อยจากบ้านเนี่ยนะช่องเนี่ย
มึงมาทายตอนนี้อีฮาน
เอา
คือมันก็มาไทย
ทายบอได้
บอดี
วีนแล้วหนึ่ง
อีมาทายขนาดเขียวจะสัว
พี่เม็กนะคะ แล้วก็อ่าน้องโยนะคะ น้องโยอาบน้ำเสร็จยังคะ
อ่ะเสร็จแล้วล้างหอยแล้ว
ทายอีโย
ฮะ
เอาไทยอีโยกับพิษดิบันนี้
พี่เมียมันเอายังไม่กูท่าแต่เด็ก
โอ้
น้ำโต๊ะ
สุริเออสุรินทร์นะ พี่ซันดิวค่ะ
งงมากน้องทองแหล่ถ่ายแต่ผู้ชาย
เอาโมนี่โมนี่ตั้งใจมาสัมผัส
ช่องบ้าช่องบอยอย่างนี้ถ่ายแต่ผู้ชาย นั่นผู้ชายนั่นไปถ่ายนั่น
ปะว่าเป็นข้าสะดุ้งละตี มานว่าโมนี่
บอกกระเป๋าซะจกตาผู้ชายแก่สี่สิบบาท ผู้ชายแก่ให้ทีละยี่สิบบาท พี่คำแกพี่ตาย
เอ้ยเนาะ
เนี่ยเขาคือสนีน้อยสนีน้อยผู้เฒ่ากับมากเขา
อันนี้ยังเฮ็ดเลมอยู่ ชนี้เขาบอกห้องไห้ใส่หัวโปกดอกหัวโปกภาพใส่เขาแล้วห้องไห้
เอาเอาเก่งกันแล้วเก่งกันแล้วหนึ่ง
เฮ้ยเขาได้จากข้ามา เออเอามาไม่พูดดิ
ไปไปดิ สัมผัสน้องโชคค่ะ น้องโชคค่ะ
สวัสดีพี่น้องปองปาย สัมสัมผัสสัมผัสอัน หัวเถิกก่อนนะ
มาด้วยเซ็ตหนาให้กันดีแท้
เราว่าจะตัวเราว่าเราแต่งหน้างาม
บาเอ่ยแต่งหน้างามตีลามื่อนี่
เอากะงามอยู่ งามในช่วงอันนั้นแหมช่วงฟ้อนอยู่แต่ว่าช่วงเตยล่ามันเป็นยังไงบุ
เออ เจอทีเทจังสีเราจะลด ซุ่มมาไกลๆซุ่มเข้ามาอีก อ่าเลือดเออ
โซ่ตาโซ่หยังเออ อู้ตาเป็นตาพี่น้อง
ฟ้าเนี่ยมันไกลหนาคือยนต์แท้โอ้ย
อ้าตาเป็นตา ปากเป็นปากเอายิงแขวดู
เหลืองอาภามโอ้ย
พี่หลวยนะคะ
ตึงมันหวานเนาะ
ใส่แว่นไปก่อน
ตามสบายเลยเพราะว่าช่องท่องแหล่บ่ได้มีอันอันนี้
อ่า
อืมตามสบายเลย
เขาไปบอกพยาบาลเนาะว่าท้องแหลมีสองเนาะ
<laughs> อย่าไปบอกเพื่อนเด้
เอาเด้
บ่ได้เด้เขาสิเขาสิถือแบนช่องได้บ่ได้เด้เขาสิเก็บลิขสิทธิ์บ่ได้
จ้า
เขาก็ถ่ายแต่น้ำแบบว่า
เออ
เขามึงใส่ official หรือว่า
บ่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 เขาเขาถ่ายแต่เราสำหรับเฮาแหมเขาบ่ได้ถ่ายหมด
เป็นช่องยูทูบช่องยูทูบมันมา
แมนของฉันเองน้องอ้ำค่ะ
ขอโทษได้บ่ล่ะแบกหนาว่าวน้ำหน่อยได้นี่
เช็ดหน้าบ่พี่รวยอื
มึงต่อยเขาเตะปาก
แม่บอย
สู้ผมไม่ไกลรถมือนี่ใส่แว่นแล้ว
ใส่แว่นแล้วมันบ่
เออ
ใส่แว่นแล้วบ่อาย
บ่อายเพราะว่าตาบ่ตก
แม่บอยนะคะ จากจากไสนี่
จากสกลนคร
จากสกลนครอำเภอสว่างแดนดินนะคะ ฝากติดตามด้วยชื่ออ่า เฟซบุ๊ก
อาริยาตาน้อยเพชรบ้านแพง
อ๋อ
ที่จริงก็ตาตกนั่นแหละแต่ว่าแต่ว่าคันว่าตาตกมันสิแต่อย่างหัว
อ๋อว่าแบบตาหักตาหัก
เออก็เรียกว่าตาน้อย
กูหอมน้องสาวกูเนี่ย
โอ้ย
อีหาหมกเมือง
เอาหน้าหมอ
โอเค number one
อยากกินขี้เลยทัว
น้องโน้ตค่ะยังเกาะอยากกินยังเกาะ
กินขี้
โอ้ยอีหามึง
คิวฉันสวยสวย
มึงเป็น
แดกยังว่าแดกแดกอยากแดกขี้อีเป็ด
จะเอาไก่เลยสู
บ่ได้อาบง่ายได้แต่ยืนเบาอยู่นะ
เออ
โอ้ยบางตอนแถวเป็นซิปบุเดอร์หน้ากระเซ็ตยากอยู่แล้วเพราะแห้งแล้วยังสีขาวซ่าอยู่
จะค่อนบุรีห้องเลยห้องแรกเลยเพราะว่ากระใจด้วยกัน
เฮ็ดอยู่ดู
กูก็จะได้เข้านี่
เอาเล่าให้ฟังจากก่อนเลยเขาเจ้าเข้ามา
โอ้มาฟังลำยังยำมาเสาเนาะบาท
จากไอมูติ
แมน
เมียแม่มัน
คือก่อนพัดออก
เป็นยังไงมือนี่อันมานบ่มือนี่
โอ้ยก่อนยิ้มจะว่าแขวแห้งจะว่าตาเปียกจะว่าของเจียกไปเบิดกาเช้าบาทคอร้องแม่น
แม่นบ่
จักสิให้ว่าจังใด
อืมอืม
เพราะว่าเวลาได้สี่สิบสองก้อนได้ได้ร้อยเศร้า
เออกับพ่อได้ใส่ดิตัวค่าปิ้งกอกปิ้งไก่
บ่คุ้มค่าดอกไปสิกินเกาเหลากัดห้าสิบบาท
เออ
อันหมูสับสามตอนกับลูกชิ้นสามก่อนนี่ก็ห้าสิบก็เลยว่ากับตัวหอมยิบหนึ่ง
เออ เออ
โอ้ยห้าสิบบาทกูก่อนขึ้นมาโอ้ขายแพง
เมื่อยปะ
แพงพวกไปจะรวยแห้งผู้ขายก็ได้
เออ
ผู้ซื้อกินแล้วสิทุกข์ตาย
เออ
มันข้าวขี่ด้วยสวง
เลี้ยงระบาดนี่ เลี้ยงระบาดนี่
โย่
อำวีนแล้วหนึ่ง วินยังอาม
ว่าขี่แบบนี้
วินยัง
บอกฟังเด้อบอกกันมันห่างมันต้องละเอียดฉันก็คิดว่ามันเป็นห่างเลยแต่กันขี่มันพักตอนทนกู แต่หัวใจฉันคิดว่าห่าง
ตอนพักเอียงก่อนแบบเป็นเด็กลักษณะแม่
พักแบบว่าตอนตอนฟ้ามือเนี่ยฮะลังอ่านกันเลยแบบเงี้ยวๆเกเรดอยู่มันแบบคล้ายๆห่างบอก
แล้วไปแหวกมึงนู่น
แต่ว่ากันขี่นะว่าจะเป็นแบบละเอียดแบบละเอียดแต่ว่าอันนี้เป็นตอนโป่งโลง
ไปเปิดเบิ่งวินิจฉัยใหม่มันบ่แม่นดอก
ก็ไหวแต่ว่าแบบถ้าเดินขา
ไม่ย้อนได้ปืนยิงปากได้กูซื้อปืนเก็บไปแล้วเด้อ
ว่าเอาใบกล้วยเช็ดตูดหรือเปล่า
ซื้อปืนเก็บไปแล้วเด้อมึงเตรียมตัวโหลด
ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศพี่น้องเออเป็นบรรยากาศ
มึงกับ
หลังจากเตยล่าแล้วนะคะ อาบน้ำนะคะพี่น้อง
กับปิดเอาหลอดวะ
อ่ะนะคะ โอเคแล้ววันนะคะ พี่น้องค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กับสาวท้องแหลมเด้อนะคะ คลิปหน้าฝากไม่พอพอกันไหมครับพี่น้องคลิปหน้า สวัสดีค่ะ